สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับ เอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยที่สามคู่เนี่ยเอามาจากซุปเปอร์ลีกตุรกีทั้งสามคู่เลยคู่แรกไปที่เวลาสองทุ่มตรงไปดูชีวาสปอร์ครับ ทีมอันดับสิบหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเกนเคเบลจี้ทีมอันดับสิบเจ็ดโดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยคู่นี้เป็นทางชีวาสปอร์ชนะ สองศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับชีวาสปอร์เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะคอนยาสปอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางเกนเคเบลจี้เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเหมือนกันครับล่าสุดเสมอกับทางอันคารากูคูมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้ชีวาสปอร์เนี่ยตรงกลางจะมีทางอาคารอาร์สลันครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโอลาเลนวายูคาโยเต้ในแนวรุกนะครับส่วนทางเกนเคเบลจี้เนี่ยจะมีทางเซฟายูมัสกับทางบ็อกดานสตานคูในแนวรุกครับคุณต้องบอกชีวาสปอร์กลับมาฟื้นเนี่ยช่วงหลังๆนะครับชนะมาสองเกมติดๆกลับมามั่นใจแต่ว่าเกมยาวพวกเขายังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่า ในลีกเนี่ยหกเกมหลังสุดเอาชนะใครไม่ได้เลยต้องมาเจอกับทางเกนเคเบลจี้ที่ เสมอมาเกมล่าสุดแต่ว่ารูปเกมเนี่ยดูไม่ได้เลยนะครับแล้วว่าวันนี้ขาดแนวรุกแนวรับคนสำคัญอย่างทางซาโก้ตูเร่ที่ติดโควิด สิบเก้า ไปทำให้ทีมน่าจะมีปัญหาแนวแนวรับพอสมควรเพราะฉะนั้นดูแล้วชีวาสปอร์ เล่นในบ้านด้วยสมบูรณ์กว่าด้วยน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเกนเคเบลจี้สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองมาที่เวลาสองทุ่มตรงเหมือนกันไปดูคายเซริสปอร์ ทีมอันดับสิบแปดวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางคอนยาสปอร์ทีมอันดับสิบสามนะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยคู่นี้เสมอกันสองประตูต่อสองครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ คายเซริสปอร์เนี่ยแย่เลยนะครับเสมอสี่แพ้หนึ่งไม่ชนะใครล่าสุดเอาแพ้กับทางอันตันยาสปอร์มา สองศูนย์ ส่วนทางคอนยาสปอร์เนี่ย ชนะสองแพ้สามครับล่าสุดแพ้ชีวาสปอร์มา หนึ่งศูนย์ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้กันครับวันนี้ คายเซริสปอร์จะมีทางอารอนเลนนอนครับในแนวรุกครับ แล้วก็จะมีทางเปโตเอนริเก้เป็นหน้าเป้าครับส่วนทางคอนยาสปอร์เนี่ยจะมีทางอาลีซารีเนอร์กับทางอาเต็มคราเวตครับในแนวรุก คุณต้องบอกว่าคายเซริสปอร์ถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านเนี่ยแต่ว่าเกมรับของเขามีปัญหาเหลือเกินในช่วงหลังเปะปากมากๆแล้วก็เสียประตูง่ายเหลือเกินต้องมาเจอกับทางคอนยาสปอร์ที่ แม้ว่าการประสานงานในทีมจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า ภาพรวมและคุณภาพนักเตะเนี่ยผมมองว่าทางคอนยาสปอร์ทีมเยือนมีเหนือกว่าขี่กว่านิดๆเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าคอนยาสปอร์จะเปิดบ้านมา จะบุกมาเอาชนะทางไคเซริสปอร์ได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่สุดท้ายมาที่เวลาห้าทุ่มตรงไปดู อันกาลาคูคูทีมอันดับสิบเก้าครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเบซิกตัสทีมอันดับสี่โดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ย เป็นเบซิกตัสเอาชนะ สองหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ อันกาลาคูคูเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ล่าสุดเสมอทาง เอ็น เค เบลิจี้มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางเบซิกตัสเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งล่าสุดเอาชนะเออร์ซูลัมมา สี่ศูนย์ เลยถล่มเลยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามครับวันนี้อันกาลาคูคูเนี่ย แนวรุกก็จะพึ่งพาไปที่ทางโจเซฟแพนซิลส่วนทางเบซิกตัสเนี่ยจะมีทาง แหว่งซองอาบูบาก้าในแนวรุกเป็นตัวความหวังนะครับก็ต้องบอกว่าอันกาลากูคูเนี่ยกลับมาผลงานดีครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึงสองเกมสามเกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยต้องมาเจอกับทางเบซิกตัสที่ กำลังแข็งแกร่งเอามากๆและคุณภาพตั้งเตะรวมถึงทีมเนี่ยเหนือกว่าทางอันการากูคูพอสมควร เพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วทีมเยือนดีกว่าทุกด้านครับผมมองว่าอันการากูคูจะสู้ไม่ได้ครับผมมองว่าเบซิกตัสจะบุกมาเอาชนะอันการากูคูได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับชีวาสปอร์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะเกนเคเบลิจีไป สองหนึ่ง นะครับส่วนคู่ที่สองเนี่ย ไคเซริสปอร์ครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางคอนยาสปอร์ หนึ่งสอง และคู่สุดท้ายครับอันกาลากูคูเนี่ยก็จะเล่นในบ้านแพ้กับทางเบซิกตัส หนึ่งสอง เหมือนกันครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันก็ add ไลน์มาที่แลน Rich ขีด Rich นะครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ